ครับ ต่อไปเราก็มาดูข่าวการซื้อขายดีกว่าเนาะของทีมเราก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ยังไม่มีอะไรที่ดูเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นหลักเป็นแหล่งเป็นอะไรให้ติดตามแล้วก็ว้าวน่าสนใจเนาะ ก็มี This is Anfield นะครับเขาก็คาดการ อาจจะไม่ใช่ว่าตัวผู้เล่นที่เราจำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่คาดการว่า บางทีทีมเราเนี่ยเคยใช้ประโยชน์นะจาก ในการซื้อตัวผู้เล่นนะที่กำลังเขาเรียกว่าจะเป็น free agent ก็คือจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าเนาะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับหรือสามารถเจรจาติดต่อตั้งแต่มกราเนี่ยเป็นต้นไปได้เลยนะครับ ก็ทีมเรานะชอบอย่างนั้นนะอย่างที่คุยกันตอนแรกนะมานี่บอลนะครับก็ จะเห็นนะที่ประสบความสำเร็จในการซื้อตัวนะครับ แล้วก็เล่นได้ก็อย่างเจมินเนอร์นะครับแล้วก็โจเอมาติปเนี่ยนะครับก็เข้ามาด้วย การซื้อโดยไม่มีค่าตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการซื้อตัวผู้เล่นก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เขาก็เสนอรายชื่อมา 5 รายชื่อเนาะโดยเฉพาะเป็นพวกตัวรับนะครับ ที่จะเข้ามาเติมเต็มเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าโจเอมาติกก็เจ็บนะครับฟานไดเองเนี่ยก็อายุ 32 แล้วนะครับ ซัมเมอร์นี้ถ้าถึงก็ 33 แล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็อีกไม่นานหรอกก็ต้องปลดระวางนะครับ ตอนนี้ก็มีโกนาเต้นะครับเป็นคาดว่าจะมาเป็นตัวแทนของฟานไดนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหนูคอนซ่าอีกตัวหนึ่งเนาะแต่นั่นก็ยังเด็กอยู่ ส่วนอีกคนก็โจโกเมสนี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นอะไรสารพัดประโยชน์ดีกว่า จะมาให้เป็นตัวหลักนานๆ ผมก็ดูว่ายังไม่น่าจะแทนที่เป็นตัวหลักเราได้ยืนตลอดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากกว่าเล่นแบ็กซ้ายได้แบ็กขวาได้นะครับ เขาก็เสนอชื่อมาที่น่าสนใจ 5 รายชื่อเนาะคนแรกเนาะลีลอยเคลลี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กเนาะหรือไม่ก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นะจากบอร์นมัธนะครับ อายุ 25 ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนสัญชาติอังกฤษด้วย อันนี้ก็จะไปเติมเต็มสัญชาติ homegrown นะ เป็นผู้เล่นในท้ายของ homegrown ได้นะครับให้กับทีมเรานะครับ ก็ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจและดูฟอร์มมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ในปีนี้นะครับเขาออกสตาร์ทไปได้ 8 เกมนะครับ แต่ก็ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานเนาะเขาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ตัวกลางแล้วก็แบ็กด้านซ้ายนะครับ ก็ คือ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนาะแล้วก็อายุกำลังดี 25 ปีนะครับ แล้วก็เป็นสัญชาติอังกฤษด้วย แต่ถ้าสนใจจริงๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าค่าตัวจะเป็นยังไง แต่ถ้าเขาไม่ต่อสัญญา ก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ก็ต้องดูว่าลิเวอร์พูลสนใจหรือเปล่า อีกคนนะครับเป็นโทซินครับ โตซินอาดาราบิโอโยนะครับ คนนี้มาจากฟูลแลมนะครับ อายุ 26 ปีนะครับ สัญชาติอังกฤษเหมือนกันเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ก็อันนี้จุดเด่นคือแน่นอนครับในเรื่องเกมรับนะครับ แต่ในเรื่องเกมบุกเนี่ยก็อาจจะยังไม่ตรง type สักทีเดียวกับทีมลิเวอร์พูลเรานะครับ ที่ต้องมีความสามารถในการเล่นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กเป็นแบ็กเนี่ยนะครับ เขาเคยเป็นเด็กฝึกของแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ทำได้ดีนะ ในทั้งตัวสโมสรแมนซิตี้เอง แล้วก็เคยติดทีมชาติอังกฤษนะครับ ใน U ชุดที่อายุต่ำกว่า U19 ปีลงมานะครับ แต่ก็คาดกันว่าอาจจะยังถ้าซื้อมาจริงๆก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรชั้นดีเนาะในการเสริมทีมนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะที่ผม <laughs> ตอน ฟูลแลมเตะ กับเชลซีหรือไงเนี่ยหรือกับที่ผ่านมานะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ดูผ่านชอบผ่านบอลผ่านหน้าประตูหลายครั้งนะแต่เรื่องเกมรับอะไรเนี่ยเขาก็ดีนะครับในการยืนตำแหน่งอีกคนนะครับ เฟเดริโก เรดอนโดนะครับคนนี้อายุ 20 ปีนะอ้อๆเลยนะครับ อยู่ทีมอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเป็นกลางตัวรับนะครับก็ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับพอเขาเป็นกลางตัวรับเนี่ยเล่นในตำแหน่งเดียวกับเอนโดนั่นแหละนะครับแต่ก็อยู่ในทีมที่ไม่ได้รับความสนใจในด้านสื่อมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเขา ได้เล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาเนาะชุด U23 เนี่ยก็ลงรับใช้ทีมชาติไปถึง 4 แมตช์แล้วนะครับก็มีฟอร์มที่น่าประทับใจนะครับแล้วก็แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกอยู่นะครับก็อยู่ระหว่างรักษาตัวเนาะ ก็ เป็นทีมสโมสรเก่าของแม็กอลิสเตอร์นะก็อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงแล้วก็สื่อเอามาเล่นนะครับในการรายงานข่าวนะครับคนที่ 4 นะครับ เรียโด เบเรริโอนะครับ ของไมล์อายุ 24 ปีนะครับเป็นกองกลางตัวรับนะครับก็อันนี้เป็นคนลักเซมเบิร์กนะติดทีมชาติลักเซมเบิร์กมาถึง 52 นัดนะครับอายุแค่ 24 เองนะครับ ก็อันนี้เขาก็โยงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเจอร์เก้นคล็อปกับทีมไมล์เนาะที่เคยคุมทีมมาก็อาจจะมีภาษีนะในการเจรจาเพื่อขอซื้อตัวนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นคู่อยู่กับเซตฟานเดนเบิร์กนะครับที่เขายืมตัว ไปจากลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ไม่แน่หรอกนะครับถ้า ถึงคราวจะเป็นเนี่ยอาจจะเรียกตัวกลับมาเนาะ โดยมีเบนฟิก้าเนี่ยให้ความสนใจนะครับในการล่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายคือเซบาสเตียนกาเซเลสนะครับคนนี้นะครับอยู่คลับอเมริกานะครับเป็น อายุ 24 ปีเป็นคนอุรุกวัยนะครับเล่นเซนเตอร์นะฮะแต่เล่นในสโมสรอยู่ที่เม็กซิโกนะครับ ทำให้ทีมสโมสรเนี่ยจบลำดับที่2เนาะรองแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ติดทีมชาติอุรุกวัยชุดใหญ่นะครับ 9 นัดนะครับ ก็ลงเล่นทุกนาทีเลยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่า มีดีกรีที่ดีนะ ติดทีมชาติอุรุกวัยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น 5 รายชื่อเนาะที่ This is Anfield เอามาบอกเล่าให้พวกเราได้ฟังนะครับ ว่าเขาจะเป็น free agent นะ สามารถติดต่อซื้อขายได้ตั้งแต่เดือนมกรานี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ลองดูว่าลิเวอร์พูลมีให้ความสนใจจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่า ฟานไดเนาะยังเล่นกับเราได้นะครับ โกนาเต้นี่เป็นตัวหลักในอนาคตแน่นอน แล้วก็เจ้าหนูควอนซ่าเนี่ยถ้าให้เกมการเล่นนะสร้างสมประสบการณ์เรื่อยๆ ผมว่าก็เป็นตัวหลักให้เราได้เลยนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันว่าลิเวอร์พูลส่วนมากมกราจะไม่ค่อยซื้อ ตัวที่ ราคาแพงเท่าไหร่นอกจาก ใช่และโดนจริงๆนะครับ ส่วนข่าว สั้นเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ช่วงเบาๆนี้ก็ มี This is Anfield เหมือนกันเอารูปโรเบอร์สันนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับในการซ้อมเรียกความฟิตนะ เล่นกับฟุตบอลได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูจากรูปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ดูไบนะครับในการ ช่วง session ของการเรียกความฟิตนะครับหลังบาดเจ็บแล้วก็อาจจะมีตรวจอาการสแกนอีกทีว่าผลการรักษาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ผลการรักษาไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็เรียกความฟิตให้ผ่านความฟิตกลับมาช่วยทีมเราได้เนาะ คาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณต้นเดือนกุมภานะครับ ก็อาจจะ มีชื่อนะกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้นะครับ ก็คงเป็นข่าวดีแหละ ทั้งซิมิกาแล้วก็ โซบอสไลน์ด้วยนะครับ ก็ลองดูกันว่าจะกลับมาช่วยเราได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ ขอจบกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเชียร์ทีมชาติไทยแล้วกันเนาะในศึกเอเชียนคัพนะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุขในการดูบอลแล้วกันนะครับ แล้วก็แพ้ชนะไม่เป็นไรเนาะทีมชาติไทยตอนนี้เปลี่ยนโค้ชใหม่ เปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ ก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ เชียร์ยังมีความสุขครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ